ขีปนาวุธบาบารุ่นปี 2025 ถือเป็นหนึ่งในก้าวกระโดดทางเทคโนโลยีของปากีสถานที่สำคัญที่สุดในช่วงต้นทศวรรษนี้ ด้วยความสามารถที่ได้รับการพัฒนาให้เทียบเคียงได้กับระบบขีปนาวุธนำวิถีของชาติชั้นนำทั่วโลกบาบากลายเป็นเครื่องมือยุทธศาสตร์สำคัญที่ช่วยยกระดับสถานะของปากีสถานในเวทีโลก โดยเฉพาะในแง่ขององค์การป้องปรามการตอบโต้ทางยุทธศาสตร์และความมั่นคงแห่งชาติ ขีปนาวุธบาบาเป็นขีปนาวุธร่อน Cruise Missile ที่มีการพัฒนาโดย National Engineering and Scientific Commission NESCOM และ Strategic Plan Division ของกองทัพปากีสถานตั้งแต่รุ่นแรกในช่วงต้นทศวรรษ 2000 จนกระทั่งมาถึงรุ่นล่าสุดในปี 2025 ได้มีการพัฒนาให้ครอบคลุมความสามารถในการยิงจากทั้งภาคพื้นดิน ทะเลและอากาศ ซึ่งในเวอร์ชันล่าสุดนี้บาบาสามารถบรรทุกหัวรบแบบธรรมดาหรือหัวรบนิวเคลียร์ขนาดเล็กได้ และยังสามารถยิงโจมตีเป้าหมายได้แม่นยำภายในระยะทางที่ไกลยิ่งขึ้น เวอร์ชันปี 2025 ได้รับการเปิดเผยครั้งแรกในงานแสดงอาวุธประจำปีของปากีสถานในเดือนกุมภาพันธ์ โดยได้แสดงให้เห็นถึงการปรับปรุงหลายด้าน ตั้งแต่ระบบนำวิถีแบบผสมผสานที่รวมระหว่าง GPS INS TERCOM และ DSMAC ซึ่งช่วยให้ขีปนาวุธสามารถตรวจสอบภูมิประเทศและภาพถ่ายเปรียบเทียบเพื่อล็อกเป้าหมายได้แม่นยำยิ่งขึ้น ไปจนถึงเทคโนโลยี stealth เพื่อลดการตรวจจับจากเรดาร์ของข้าศึก จุดเด่นสำคัญของบาบาปี 2025 คือระยะทำการที่ขยายออกไปถึง 1,200 กิโลเมตร ซึ่งมากกว่ารุ่นก่อนหน้าราว 30% โดยมีการปรับปรุงระบบการขับเคลื่อนด้วยเทอร์โบเจ็ตรุ่นใหม่ที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าเดิม ไม่เพียงแค่ทำให้ขีปนาวุธเดินทางไกลขึ้น แต่ยังสามารถบินด้วยระดับความสูงที่หลากหลาย ทำให้ยากต่อการตรวจจับโดยระบบป้องกันภัยทางอากาศของศัตรู ความสามารถอีกประการที่ควรกล่าวถึงคือบาบารุ่นใหม่นั้นสามารถเปลี่ยนทิศทางระหว่างการบินได้แบบเรียลไทม์และสามารถเลือกเป้าหมายใหม่ได้แม้ขณะอยู่ระหว่างภารกิจ นั่นหมายความว่าหากมีการเปลี่ยนแปลงทางยุทธศาสตร์ หรือเป้าหมายหลักถูกทำลายไปแล้ว ขีปนาวุธก็ยังสามารถเล็งไปยังเป้าหมายรองที่ระบบ AI พิจารณาแล้วว่ามีความสำคัญเทียบเท่ากันหรือมากกว่า ในด้านการทดสอบบาบาปี 2025 ได้ผ่านการยิงจริงหลายครั้งโดยเฉพาะในทะเลอาหรับซึ่งได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการหลบหลีกการตรวจจับของระบบเรดาร์เรือรบชั้นนำจากต่างชาติ การยิงจากเรือรบภาคพื้นทะเลทำให้บาบากลายเป็นองค์ประกอบสำคัญของยุทธศาสตร์ A2 at Anti-Access Area Denial ของปากีสถานโดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ต้องการจำกัดการเข้าถึงทะเลอาหรับของเรือรบต่างชาติในกรณีที่มีความตึงเครียดในภูมิภาค ในด้านความมั่นคงระดับภูมิภาคขีปนาวุธบาบารุ่นล่าสุดสร้างความวิตกให้กับประเทศเพื่อนบ้านอย่างอินเดียไม่น้อย เพราะแม้ว่าอินเดียเองจะมีขีปนาวุธบรามอสซึ่งถือเป็นหนึ่งในขีปนาวุธร่อนความเร็วสูงที่มีชื่อเสียง แต่บาบาก็มีข้อได้เปรียบในด้านความสามารถในการหลบหลีก การบินระดับต่ำและเทคโนโลยี stealth ซึ่งทำให้ยากต่อการสกัดกั้นนอกจากนี้บาบายังมีต้นทุนในการผลิตที่ต่ำกว่า ซึ่งทำให้ปากีสถานสามารถผลิตได้ในปริมาณมาก และใช้เป็นกำลังหลักในยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศ รัฐบาลปากีสถานยังระบุว่าขีปนาวุธบาบาจะไม่ถูกจำกัดแค่การใช้งานในเชิงทหารเท่านั้น แต่ยังมีแผนที่จะพัฒนาเทคโนโลยีพื้นฐานบางส่วนไปใช้ในอุตสาหกรรมพลเรือน เช่นการพัฒนาระบบนำทางการวิเคราะห์ภาพดาวเทียม หรือแม้แต่ระบบควบคุมโดรนขนาดใหญ่ ซึ่งจะช่วยเพิ่มขีดความสามารถด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของประเทศในระยะยาว แม้ว่าจะไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับจำนวนขีปนาวุธบาบาที่ปากีสถานมีในคลังแต่จากการวิเคราะห์ของหน่วยงานข่าวกรองในต่างประเทศคาดว่า ปากีสถานน่าจะมีบาบาเวอร์ชันต่างๆมากกว่า 200 ลูก ซึ่งเพียงพอที่จะครอบคลุมการป้องกันทั่วประเทศ และสามารถใช้ตอบโต้แบบรวดเร็วหากเกิดการรุกรานจากภายนอก การพัฒนาขีปนาวุธบาบายังสะท้อนให้เห็นถึงยุทธศาสตร์ของปากีสถานที่เน้นการพึ่งพาตนเองด้านเทคโนโลยี โดยเฉพาะภายใต้แรงกดดันจากการคว่ำบาตรและข้อจำกัดในการเข้าถึงอาวุธจากชาติตะวันตก ปากีสถานเลือกที่จะลงทุนในโครงการภายในประเทศอย่างเข้มข้น โดย NESCOM ได้รับงบประมาณเพิ่มขึ้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมา และดึงดูดบุคลากรด้านวิศวกรรมจากทั้งภายในและจากชาวปากีสถานในต่างประเทศกลับมาร่วมพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ นักวิเคราะห์ทางทหารหลายรายยอมรับว่าบาบาปี 2025 คือความสำเร็จเชิงยุทธศาสตร์ของปากีสถาน เพราะแม้จะเป็นขีปนาวุธที่ไม่ได้มีความเร็วเหนือเสียง แต่ด้วยการพัฒนาระบบนำวิถีและการพรางตัวระดับสูง ทำให้มันกลายเป็นอาวุธที่ยากจะรับมือได้ แม้จะเทียบกับระบบป้องกันภัยทางอากาศขั้นสูงก็ตาม เช่น S-400 หรือ Iron Dome ที่มีจุดอ่อนในการรับมือขีปนาวุธร่อนที่บินต่ำและลอบเร้น หนึ่งในคุณสมบัติใหม่ที่โดดเด่นที่สุดของบาบา 2025 คือระบบ AI ที่สามารถวิเคราะห์เป้าหมายได้แบบเรียลไทม์โดยไม่ต้องอาศัยศูนย์ควบคุมภายนอก ซึ่งช่วยลดโอกาสในการถูกแทรกแซงหรือสกัดกั้นจากการรบกวนสัญญาณ jamming ซึ่งเป็นภัยคุกคามสำคัญในสงครามยุคใหม่ เทคโนโลยีดังกล่าวยังแสดงถึงความก้าวหน้าของปากีสถานในด้าน AI ทางทหาร การตอบสนองจากประชาคมโลกต่อการเปิดตัวบาบาปี 2025 มีทั้งเสียงชื่นชมและความกังวล โดยกลุ่มประเทศ NATO และบางชาติในเอเชียได้แสดงความเป็นห่วงว่าการพัฒนาอาวุธของปากีสถาน